ดร.ทักษิณชินวัตรป้าว่าอยากให้ท่านประคองตัวเองไปให้พ้น 30 เมษายน 67 ก่อน
ที่ต่างประเทศ
ที่ต่างประเทศอย่ามาเมืองไทย ถ้ามาเมืองไทยท่านต้องอยู่โรงพยาบาล ดาวพฤหัสดาวบ้านท่านน่ะเข้าภพมรณะ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาตลอด 3 วันที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัว ก่อนลงจอดที่สนามบินดอนเมือง ด้านตม.อายัดตัวบันทึกการจับกุมก่อนเดินทางออกมากราบพระบรมฉายาลักษณ์หน้าอาคาร MJETS โบกมือทักทายประชาชนที่มารอต้อนรับแล้วกลับเข้าอาคารเพื่อขึ้นรถราชทัณฑ์ไปยังศาลอาญา ซึ่งศาลพิพากษาจำคุก 3 คดี และมีโทษรวม 8 ปี และมุ่งหน้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ก่อนที่ต่อมามีรายงานว่ากลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ส่งตัวนายทักษิณชินวัตรไปโรงพยาบาลนอกเรือนจำกลางกรุงเทพมหานคร ขณะที่ผอ.ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ระบุอีกว่าจากการตรวจสุขภาพโดยแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์พบว่านายทักษิณเป็นกลุ่มเปราะบางและมีโรคประจำตัวที่ต้องเฝ้าระวัง คือโรคหัวใจปอดอักเสบความดันโลหิตสูง และยังมีภาวะกระดูกสันหลังเสื่อม ล่าสุดมีรายงานว่าโรงพยาบาลตำรวจได้รับตัวนายทักษิณเอาไว้แล้ว พักรักษาตัวอยู่ที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษา ชั้น 14 ก็เรียกได้ว่าการกลับมาของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนั้นสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมายบนโลกโซเชียลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลและมีดีลกับกลุ่มขั้วอำนาจเก่าเพื่อให้ตนเองได้กลับบ้านหรือไม่ซึ่งต่อมาก็ได้มีการแชร์คลิปของหมอลักษณ์ฟันธงหรืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศได้ออกมาพูดถึงดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2566 โดยบอกว่าดวงชะตาในช่วงนี้หากอยู่ไกลบ้านจะปลอดภัยเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีแต่หากกลับมาที่ประเทศไทยอาจจะเข้าจุดตายและดวงชะตาน่าเป็นห่วงอีกทั้งยังบอกอีกว่าตนได้ทำนายเหมือนกับที่โหรฟองสนานได้ทำนายเอาไว้เช่นกัน และล่าสุดก็สร้างกระแสฮือฮาอีกครั้งหลังจากที่มีชาวโซเชียลขุดคลิปเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมของรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่มีพิธีกรฝีปากแซบอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดำเนินรายการและได้ป้าฟองหรือโหรฟองสนานจามอนจันทร์มาร่วมรายการโดยบางช่วงบางตอนในรายการโหรฟองสนานยังได้ผ่าดวงชะตาของอดีตนายกทักษิณก่อนกลับไทยอีกด้วยพร้อมทั้งบอกว่าไม่ควรที่จะกลับและต้องดูฤกษ์ให้ดีโดยโหรฟองสนานได้บอกเอาไว้ว่า ดร.ทักษิณชินวัตรป้าว่าอยากให้ท่านประคองตัวเองไปให้พ้น 30 เมษายนก่อนที่ต่างประเทศอย่ามาเมืองไทยถ้ามาเมืองไทยท่านต้องอยู่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลพระราม 9ก็ได้บางท่านก็โรงพยาบาลในคุกเพราะว่าพฤหัสบดีดาวของท่านเข้าภพมรณะ โดยโหรฟองสนานยืนยันกับพิธีกรในรายการอีกครั้งว่าไม่ได้แช่งเพราะดวงมันบอกว่าดาวพฤหัสดาวบ้านท่านเข้าภพมรณะมรณะแปลว่าห่างไกลอยู่ต่างประเทศดีแล้วถูกโฉลกถ้ากลับมาดร.ทักษิณต้องระวังมากเพราะว่าอาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลเพราะส่วนใหญ่เข้าคุกไปก็อยู่โรงพยาบาลหรือบางคนไม่อยากขึ้นศาลก็ไปหาหมอแต่ว่าดวงอย่างอื่นท่านดียิ่งสู้ยิ่งได้ตั้งแต่ 1 มีนาคมปี 2566 ไปจนถึง 14 กุมภาพันธ์ ปี 2569 เพราะเสาเข้าภพที่ 6 ได้โชคใหญ่ก็ต้องใจเอาสำราญเพียงแต่บ้านเท่านั้นแหละไม่เหมาะกับการกลับมาอยู่เมืองไทยแต่ถ้ากลับต้องเลือกฤกษ์ให้ดีเพราะว่าดวงชะตาท่านตกภูมิเสาตก 1 ปีวันเกิดปีนี้จนถึงวันเกิดปีหน้าตกหฤดีโสราเกรงพระยาหลากๆจะมีภัยมากประหยัดปากจงหนักระวังคำพูดเสียของรักอย่ายุ่งนี่จะเป็นอะไรเท่านั้นเองแหละเพราะเพื่อนฝูงมูลนายทรัพย์เสียหายหลายด้านอย่าเข้าบ้านผิดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าจะกลับบ้านให้โหรหาฤกษ์ดีๆอย่าเข้าบ้านผิดเวลาฤกษ์เหยียบแผ่นดินไทยท่านต้องหาซุปเปอร์โหรให้ช่วยหาฤกษ์ท่านเลยและก็หินลาภาจักได้จะได้หินหนักๆจะได้ลาภหนักๆบางคนได้มรดกมาก็ต้องเคลียร์หนี้ด้วยบางคนได้เนื้องอกก็เนี่ยแหละท่านตกภูมินี้นอกจากนี้โหรฟองสนานนะครับยังกล่าวอีกเสริมอีกนะฮะว่ากองทัพจะต้องปฏิรูปเพื่อช่วยเศรษฐกิจของประเทศถ้าทหารยังเป็นเหมือนเดิมก็จำเป็นที่จะต้องปฏิวัติกองทัพใหม่ถ้าหากไม่ปฏิวัติตัวเองจะต้องถูกปฏิวัติด้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ผู้ดำเนินรายการก็ยังถามต่ออีกนะครับว่าจะมีการปฏิวัติหรือไม่อย่างไรด้านโหรฟองสนานบอกนะฮะว่าการผิดฝั่งผิดฝาในเมืองไทยจะลดความรุนแรงลงแต่จะมีการซ่องสุมและเกิดลัทธิขึ้นมาอย่างในอดีตเช่นกปปส.เป็นต้น ก็เรียกได้ว่าป้าฟองหรือโหรฟองสนานก็ทายแม่นอย่างกับจับวางเลยก็ว่าได้นะครับอย่างไรก็ตามการเมืองไทยก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนหลังจากได้รัฐบาลที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินก็คงต้องติดตามกันต่อไปแหละครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ